ปู่ตากับย่ายัง
ปูปูตุลาถึงกันปู
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพ่อพี่น้องเข้าสู่แฟนช่องแตงโมพารวยค่ะ
ปูท่านว่าปู
จะเป็นปู่ที่ไป
แล้วเขายา
นี่ก็เป็นรายชื่อ
นั่งทายกับเกียบนั่น
ยายา
ไอ้ ผู้ร่วมทำบุญค่ะ
ยาแก้วยาของนะ คืออะไร นี่ในคลิปก็มี
นี่เมื่อแต่ตาว่าได้
นี่
คุณมนฤดีจันท
ลงว่าเรียบเรียบ
คุณยาย
ทอง คุณวาสนากระตุกเงินค่ะ นะคะ
ปู่นี่ก็เป็นครั้งเดียว
ค่ะ
ปูกับทางเวลาเขาสมบัติ
ขออนุโมทนาบุญค่ะ สาธุสาธุเนาะ
เนี่ย
สงสัยพญานาคแม่ปู่ลิ้น
เออสงสัยทั้งนั้นพอแล้วนะ
เพิ่นคือติ่งได้ซั่นเด้
ธรรมดาแล้วป่ะ จ้าป่ะธรรมดา
แม่นอีหลีบ่ปู่
เอ้า
บ่แม่นพวกลูกตาฝาดบ่ปู่
พักกันไปวัด พักกันไปเบิ้งพักกันไปเบิ้งไปเห็นของดีไปพอยังว่าไม่ของดี
ค่ะ จ้า
แม่นปู
ไม่ของดีตู้พอกันยังว่า
ปูบอกก่อนสิไปอีกเนาะ
เออพอว่าไม่ของดีแล้วสิพาไป เห็นของดีวิ่งกระตุก พญานาค พญานาคหนึ่งเขียนนี่ว่าหลายเขียนนี่
ค่ะ
เขียนอย่าไปแต่ทั้งคือหนัง เขาว่าอย่างนั้น
อืม
เพิ่นเฝ้าอยู่หั่น
พึ่งข้อใช้ฝังโง่
เพิ่นเฝ้าอยู่หั่นเนาะปู
อืม
เป่าสมบัติเป่าสมบัติ
โอ
โอ้
้
เอาแค่หมาแค่สมบัติ
โอ้
เขี้ยว ต้องงอเลย
อืม
อ้อมไว้ที่
ค่ะ
อ้อมบ่อไว้ที่ไว้ผู้ใดไปร่องจะไปร่องแล้วตายที่ ร่องบ่ได้ที่
ครับผม
ว่าน้ำเนี่ยว่าไม่ใครร่องไหนที่จะไปหาร่องแล้ว ดูต้องหมดที่
โอ้ย
ดูต้องหมดที่
โอ้
ว่ามันธรรมดา เขาหวงสถานที่ ไปเมื่อนี้กับหวงสถานที่ด้วย
โอ้
เฮ็ดให้เห็นอยู่ไหนเห็นว่า หวงสถานที่ว่าเขาเห็นเขามาหลาย
โอ
โอ้
้
บ่เคยเห็นตากล้องบ่เคยเห็นหยังไปเนาะปู่เนาะเพิ่นตื่น
อ๋อตึงตึง ไปเต้าไปยังไม่ตั้งใจขึ้น
จ้า
โอ้
ก็อยากให้ค่อยไปว่าทำไม อยาก การเข้าใจช่วงไหน
โอ้ยกูที่แข่งแล้วเนาะ
เอ้ามาแห้งคักแห้ง
แพงมันสิได้สร้างบ่เปิด ปูอะปู่
แห้งดูได้แห้งดูได้
บ่ได้บูรณะแล้วคันค่าแพง
ตั้งแต้งให้เธอพันว่าตั้งแต้งให้เธอเออตั้งแต้งให้เธอตั้งถึงใจตั้งแต้งว่าถึงตัวใดเด้าว่ะ
จ้า
บริเวณแห่งนั้น ขามขวาถูกจักขวาวะ
แม่นปูต้องข้าม
จ้า
ขวาไว้นั่นน่ะ
ขัว
หัวใหม่หัวเล็กนะที่ปู่
เอาขามขวามา ขามขวามาแดงนี่มันเข้าได้แดง
โอ้คนละแดน
เข้าได้แดง
โอ้
มันเข้าได้แดง อันนี้แดงเขาว่าทางเอามันแดงเขาห้องนี้
โอ้
แดงเขานี่
แดนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนั้นแดนอยู่ตั้ง
แม่ มาแดงทั้งหมด
ว่าเพิ่น
แต่ว่าถามว่าขอมันสิได้ว่าได้คือกัน ได้คือกันเพิ่นว่า แต่ว่าให้ว่าคือขอแล้วว่าทางว่า โอ้กับงานที่หันคดีคือกัน โอ้งานเพิ่นกับเขารับสมบัติ สมบัติเคยกัน ปูกุ้มผ้า
โอ้คุณค่ะ
ยาแตงอ่อนเอาว่ามันแต่งแต่ได้แต่งอ่อน ยาแตงอ่อน ใจดีนี่ล่ะ
อืม
โอ้กับงานที่หันใจดีแล้ว เอาเอ้ยมากแต่ว่าถือของติดสิ่งติดมือว่าเรา
แม่นอยู่ปู่
บักไหวแต่ว่าเอาว่าให้แม่
คือแต่ อ่า
โอ้
บ่รู้เขาสิบ่รู้แล้ว
เอาว่าให้หน้ากินน้ำแล้ว ว่างว่าว่าทางว่าจะให้ของดีก็ดอก อันนี้มาขอซื้อยังแต่ว่าแกมา
ปู่กับ ย่าน่ะเพิ่นอยากอิหยังล่ะปู่ เพิ่นอยากอิหยังปู่
มาขอซื้อว่าแต่ว่าได้ดอกว่าทางว่า
อืม
แต่ถือของติดสิ่งติดมือว่าน้ำแล้ว
โอ้แม่นอีหลีปู่โอ้ลูกสิตอบ
เขาพันกระดาษ ปูกุ้มผ้ายาแตงเอาอยากกินน้ำแดงน้ำแดง
จ้า
โอ้น้ำ
โอ้น้ำ
เอาน้ำ
แดง
แดง
แดงไปตั้งไว้ได้แล้ว
ครับผม
ไปเมื่อหนาตั้งไว้น้ำแดงบักกล้วย
ครับ
มากล้วยพร้อมบ่ปู่
น้ำแดง
เอาบักกล้วยน้ำแดงเอาบักกล้วยกับมักเข้าใจเพราะเรา
น้ำแดงกับกล้วยติ
โอ้
มักบักกล้วย
อืม
แดงนั่นกินบักกล้วย เขาทำไมเก้าย่างว่าเอามาเก้าก็ได้ว่าได้
อืม
เอาจักย่างเปล่าทั้งโลกแต่ว่าหาเจ้าหาเก้าเขาทำไม่ว่า บักกล้วยเด้อเป็นหลักเด้อเด้อ
ค่ะ
กล้วย
ไม่บักกล้วยไม่น้ำแดงของปูของนายเด้อ เออได้ทุก ของพญานาคว่ะ
ก็ละอันบ่ปู่
ของพญา เขาเอา
มองละอันอืม
พญานาคเอาพวกมาได้
โอ
โอ้พวกมาไล่
้ พวงมาลัยบ่ปู่
เอาพวกมาไล่มาหอยเขาเอาแล้วว่า
อืม
จะไปพวกมาไล่ยังไงหอมหอมเลยว่า
อืม
แต่ให้ว่าถือก็ได้ว่า อยากได้พวงมาไล่จะเข้าพวงแล้วว่า
โอ้ต่อพ่วง
เก้าพวงค่ะพี่น้อง FC
พวงมาไล่เข้าพวง รักพระ บาขัง รักพระบาดา เป็นปากขังนี้
อื
เป็นปากขังไหม
ม
จากทำลงไปบ่อสมบัติเนาะปู่
เออ ต้องไปใต้บาดาลอันนั้นเขา
โอ้
ไปใต้บาดาลอันนั้นเขาเอิ้นปากขัง
ครับผม
รักผมรักเมื่อขมังถึงเพราะมันธรรมดาได้เฝ้าประตูเลย
อืม
เฝ้าประตูผู้ใดว่าว่าอะไร ตั้งขวางไว้ จะเขาว่าดีว่าไรขวางไว้ท่านเขา
โอ
อืม้
เป็นไปจังค่ะเบิ้งพึ่งพ่อใจเขา
อืม
อืม
นี่แรกแรกเรื่องนี้ว่า
<chuckles>
ย่านม้อย่านม้อว่าทำเรา
อื
แค่ไทยเห็น
ม
อืม
กลางวันแสกๆเนาะปู่
ว่า ของแท้นี่นะว่าของ
ของแท้ละปู่
อืม
ปลอมนี่ แค่ไทยเห็นให้ได้คนได้จากว่า ว่าเจ้าของเป็นเจ้าทิ้ง
ครับผม
อืม
เจ้าทิ้งนี่ ทำอะไรต้องผ่านก่อนนะคะต้องผ่านประตูไปก่อนตรงนี้
อืม
ต้องคือ ต้องการพวงมาลัยเก้าพวง แต่งขันห้าด้วย
เป็นอะไร
จังที่อนุญาต ท่านจะทำว่าท่านอนุญาต ถามว่า ถ้าอันเห็นเอง อธิษฐานมาบอกอย่างนั้นอธิษฐานมา
โอ้
1770ว่า
จ้ะ
ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้
เขาเรียกให้เห็นอิทธิฤทธิ์
เฮ็ดให้เห็นซื่อๆ
เพิ่นแสดง ปาฏิหาริย์
แสดงอิทธิฤทธิ์แสดงปาฏิหาริย์
อิทธิฤทธิ์เนาะปู่
แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานเห็น
ให้ลูกหลานเห็น
ให้ลูกหลานเห็น
ให้รู้จักว่าสถานที่นั้นศักดิ์สิทธิ์จริง
ค่ะปู่
มีจริง มีจิตวิญญาณ
อืม
มีพญานาคจริงเป็นบ่อจริงว่ามันบ่อปลอม
อืม
ว่าได้เฮ็ดขึ้นมา โดยที่ว่ามีที่ไปที่มาเด้อลูกเด้ออันนี้ที่ไปที่มาเป็นบ่อของเพิ่น
อืม
เป็นเผ่าของเพิ่นอีกต่างหาก
อืม
เป็นเผ่าเป็นตระกูลเลยพญานาคก็เป็นเผ่าเป็นตระกูลทุกกัน เขาอยู่นี่เสียสายไร่รองทุกกันคือคนนั่นแหละ นั่งสกุลนั่นนั่งสกุลนี่มาจากวะ
อื ม
เป็นเชื้อสายไล่รองของ แต่ว่าถามว่าเพิ่นมีอิทธิฤทธิ์ไหม แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานเห็น อันนี้ยิ้มดังแล้วนั่นน่ะคงจักว่าว่ามันตาได้เด้อ
อืม
เพิ่นให้เห็นคัก
โอ
ขั้น้ไปอีกแค่สิเห็นคัก ขั้นอยากเห็นคักไปกับพ่อ
เลย
ขั้นอยากเห็นคักก็นี่ไปคนเดียว
แต่คนเดียว
โอ้เป็นผู้เดียวโอ้
โอ้ยประกาศแล้วป่วยให้ตัว
บ่ไกลละปู่
ให้เป็นโตมาเลย
ผู้เดียว
โอ้
ปู่หาไปบ่กล้าแล้ว
ไปนั่งว่างถัดก็หวักหัวหนอง ของท่านคือว่า คือได้ยิ้มมาเวอร์ว่าเป็นไร
ปู ปูว่า
นั่งอยู่กับหาย
ปูว่าไปบ่กล้าไปแล้ว
เออ
เอา เลี้ยงแล้วรวยไปที่ได้เบแล้วกับว่ารวย เบยัง
ปูนำทางแล้วไม่กล้าไป
หายยัง
ปวดหัวลูกปู่
ไปคนเดียวไม่กล้าไปหรอก
ครับ
ไม่มีใครกล้าไปหรอก ไปสองคนก็ยังเขียวเลย เป็นของดีนะ ถ้าไปหลายคนให้แล้วได้พอว่า ขนาดหลายคนเป็นเชียบคุณหลังไปยังดินไทยรู้ว่าทำ
ครับผม
เชื่อมาหาเช่นไปกันยันว่าลงหัดถงแล้ว จัดฝาดากแรงนะ แรงก็ได้ก็คิดให้ขับผ้ามาหางแห้งแรง
เออ
เบิ่งขาว่าไรก็เบิ่งว่าไร ทรงกันที่กูแหละ เอาแบบขั้นไปต้องมัน ต้องไปหลายคน ไปคนเดียวไม่ได้ ถามว่าอภินิหารไม่จริงไหม อภินิหาร
เอาปูเว้าอยู่
ไม่จริงจริงครับคิดไม่จริงจังแต่ คนมองว่าเห็นคือ คนมองด้วยตาเปล่าว่าเห็นไม่ เอ้า พมึงอิทธิฤทธิ์เติบได้วันทั้งคืนเขาเห็นได้ เราไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้ตัวเสียงมันอธิษฐานบ่แม่นดอกติปู
มาแวมาแวขี่ตัว
กี่ตัว
มันมาแวตัว หันถือว่าตัวเขามาแว
มีแนวไปฝากค่อยสิแม่น
แต่ตั้งท่านเนาะเอาไปฝากก้อนไม่ต้องอยากเอา
จ้ะ
พวงมาลัยเก่าพ่วง
พวงมาลัยเก่าพ่วงกัน
ขันหาเนาะเอาปู
ไปคารวะขึ้นแม่คนถามว่าหูจักเนาะ
โอ้ ไม่
จ้ะ
ลงลงลงไปแล้วจะถืออีหยังว่าว่าจะได้จะปู
สั่ง ปู นี่ทำไมเด่นมาปู
ไม่ผู้ใดก็ตึ้งเหมือนกันตัว
เออนี่ทำไมเด่นมาปู
รักไหม
โอ้
คือเดี๋ยวเขาว่าไม่เว้ย
เออ
โอ้ย
นี่ทำไมเด่นนะเด่น
แม่มาค่ะ
ครับผม
หลัง
แม่นอยู่จ้ะ
ไปละถือหยังไปจะไปยิ่งเพิ่นมาเพราะกันแรก
เออ
<laughs>
เอาว่าไง
เออ
หยังเอาเขาเอิ้นปลาไหล
เออ
มาหาปลาไหลหยังเอาปืนมาหาปลาไหล
ดอกไม้บ่มีจักคนเลยปู นี่บ่ได้ถือจักคนน้ำก็บ่มี
อ้าวว่าวิ่งไปถือจักจังน้ำกับว่าได้ถือถือได้ไม่ไปเขาว่าจะ
ถือกระไม้อะปู
หลวงพี่น้ำหนาก็บ่วางเลยเนาะวนไปอยู่เคยไปอยู่หั่นก็ได้
ไปแง่ตาเขา เขากระตื้นเพราะเขาตก
อืม
โอ้แม่ดีๆว่ะ
ว่าไอ้หยังเหรอแต่ถ้าเขานั่งดูคือคนว่าแต่เขากันยังหลงว่ะ
อืม
เขากันยังเติมมึงว่าดีบ้ามาว่าเดี๋ยวมึงถึงเงินแท้
<laughs> เออ
แต่เขาจะไหวอะไรวะ
ครับผม
แม่นอยู่จ้ะ
มันก็ตั้งขั้นละอันเดียวกัน
โอ้
อันนี้แตกไปโคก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 
<laughs>
ดาไฟโคกเดียวกับว่าวิ่ง
บ่มีจักเลยปูเลยปู
เทียนโคเดียวกับว่าวิ่งโคกกับว่าวิ่ง มาไม่มาไกลกับว่าวิ่ง จักสิว่าดีหรือว่าอะไรเนี่ย เพิ่งอะไรวิ่งไทยเขาอันตัวเขาว่าเพิ่งแจกเที่ยว
อืม
คัน
ไทยเอามารับบ่
คันจุดธูปไปเพิ่นนั่นจุดจักดอกกับปู
อันนึกหันว่าเอาข้าวดอกทุกอันนะ
ครับ ก็ดอกคือกันบ่ปู
ไปขอเพิ่นทุกเขา
จ้ะ
ครับ
ทุกเขา อันใดก็ตามที่พักดี ตามนี้ดอกหมอกดอกไม้ไปนั่งแล้วลูกแล้ว
ครับ
ก็จะไปขอเพิ่นต้องไปคารวะเอา ว่าจักสิถือก็ ไปว่าชื่อว่าเราได้แบบนี้
จ้ะ
ชวนอยู่ทั้งนั้น โอ้ได้อยู่ชวนทั้งนั้นได้อยู่คนตาตูเราแล้วถูกต้อง
ครับผม
โตพวกในก็เลย เป็นกูในด้วยหา
อืม
โอ้พี่คนอื่นรูปภาพจำร่องไว้ กระเป๋าฤาษีเหล็กไหล
ปูฤาษี
โอ้ฤาษีเหล็กไหลไม่ใช่ธรรมดานะ แต่บอกให้ เขาหันมาโดนแล้วบอกว่าทำไม
อืม
แต่ว่าเคยพอเคยพบจักเรือบอกว่า นั่งร่ำแต่ว่าเคยเห็นว่าเคยเห็น
<laughs>
เรื่อยรู้ว่าใช่
เออ
เรื่อยนะมันอย่างน้อแบบ ถือว่าว่าต่อพอบอกนะ
<laughs>
ว่าเข้าเห็นกัน อีนั่งหนักในกับพ่อว่า เห็นกลาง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 เพราะกับเขายิ่งหน่อย ไปหนังนะ เพื่อนกันทางเบิ่งที่
ครับผม
โอ้
เป็นพิจารณาเบิ่งอันนี้ว่าเขาเห็นว่าพ่อ พ่ออีหยังว่าเป็นตายได้ ฉันอีทางหนักมาแต่อีหนักนี่เนี่ย ข้างใจ
อืม
อีนั่งหนักนายเป็นตายได้
<laughs>
ตึงตึงตางจางว่ะโอ้
เออ
ยจังมันอี เอ้าแต่ว่าเคยพบพ่อว่าไปเขาได้เห็น อดีอยู่ดิ
อืม
เป็นตายางบ้างพอถามใครรู้ว่า
อืม
ใครรู้ว่าค่ะ คนละหมากมากไม่แต่ได้พัก ถือว่าเป็นเยอะเขาตาว่า มันมาเฮ็ดจังที่กันนี่ที่กันนี่ว่าเคยเห็น
อืม
นี่เนี่ยกันว่า
ฟังลำกับม่วนที่เนาะปู่
เจ้าได้หันฟังได้
ม่วนบ่ล่ะปู่
อะไร มันที่
เพิ่นก็มักคือกัน
ว่า แบบหมอลำก็อยากม่วนเอาใช้แข้งค่ะเป็นว่า
มักแค้นอีก
ใช้แข้งคือถือว่าม้วนว่าไง พ่อก่อนใช้ไป อาโต้พ่วงด้วยหันถามมาเถ่าค่ะ
อืม
มือจะลอยหน่อย
อื
ตาย
ม
ว่าไม่แห้งนี่ แต่ว่าอีกที่หรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าแห้งเขาหนาหนาทั้งขัง รู้เป็นจักเป็นแล้วพอวันนี้ มันจักเป็นนะ ว่าวันไหนหวังเท่งหลายเข่งหน่อยดิ อ๋อผักแม่ดิ จนหนังเหนียวไป หนังเหนียวเลย จนแต่กูรู้สีอย่าง กูรู้สีกูพุ่ง หนังเหนียวพอ แต่ว่าบอกกับเขาไหนคือเอาถามว่ากินแล้วว่ากินว่ากินว่ากิน
อืม
เราเพิ่งว่ากินขึ้นพอเลย แต่ว่า อยากฟังเล่าใช้แค่นั่งไว้ว่าถึงนั่งไว้เขาต่างเรา ตอนอีนั่งหนักเราหน่อยนั่งกับพ่ออะไรที่กลับไปทาง เบิ้งไปตั้งทันหนักว่ากันว่าค่อยพอ
อืม
ถามว่าเพิ่นอยากได้ที่ไหนว่าท่านว่า
มันได้ว่าเนาะปู่
ว่าท่านว่า แต่ว่าขั้นโศกขั้นหลัก เพิ่นมาจากไหนไปทางนี้ว่าไง มึงจักว่าทางได้ไหน
ทางนี้ใช่ล่ะปู่
วัดนั่น วัดโตเฮท้อง หายเดียวกันนี้
โอ้
เพิ่นอยากทอยพระพิฆะว่ามันพระพิฆะไหนเด้อว่ามันพระ ว่ามันพระพิฆะไหนเด้ออันพวกในอันเขาจะไปเขาเอาขึ้นมา
โอ้
พระพิฆะเนี่ยกับพวกใหญ่มา
ค่ะ
แต่ว่าว่าไหม ให้เอาคืนมาให้กัน ช่วยกัน
โน
ช่วยกัน เพื่อแต่ที่ช่วยกันเตือนได้ด้อ มารับลูกแต่ที่สูงขึ้นได้ลูกเล่า ถามว่า945แรงมาพอ
เก้าสี่ห้า
เบ้าดีๆ วันที่15มันมาวันที่5วันที่16ว่าจังไหนกับว่าจังที่หาว่าจังไหนกับว่าจังที่มันเป็นจังไหนป่า
<laughs> โอ
มันเป็นไอ้หนัง
้
อายักว่า945
อืม
ครับผม
วันที่16มันได้กับว่าแต่วันที่15
อืม
อืม
เขาไอ้ว่าอะไรเหรอ มันได้ว่าไปแล้ว ว่าไปแล้วว่าเอาขึ้นมาได้
อืม
945วันที่15เอาหนักว่า ว่าจังไหนกับว่าคือเขา มันไปจังค่ะ ถามว่ามันแรงว่าความแรงตัว ว่าแรงกี่ภาพไปว่า ได้ต้องหลักได้ต้องหลัก ใจแดงๆอย่าเพิ่งใจร้อน เดี๋ยวพ่อจะพาไปอีกจุ
อืม
ที่ภาพฟังนี่แหละ ไปเรื่องพระยาหนักแบบนี้
<laughs>
ไปที่แรงมา
เดี๋ยวพวกมาไล่ไปนำ
แต่ว่าอะไรไปนั่งเลย
พวกมาไล่ไปนำนะปู
อย่าให้ได้แล่นนะปู่
ขั้นจัง
ขัวมันแฮ่งน้อยอยู่
ขั้นจังแรงเลย ถึงขี้ว่าหลุยอย่างนั้น
<laughs>
<laughs>
หาแห้งแล้วกล่องลายตัวปู
สิญาดกันไต่ขัวเดะ <chuckles>
หาแห้งกล่องลายตัว
ต้องว่างทางเลย
เออที่ว่ากล่อง
ผู้ใดได้แล่นนำก้นหมู่ปู่
ฟังกับที่แรงเหรอ ขั้นแรกนี่ออกมา
เออ
ผู้ใดเขียวพ่อกับว่าดูก็กันเด้อ พ่อกับไปก้อนมูผู้ใด แล้วถ้าผู้ใดถึงแดงนักคน พ่อกับตึ้งขึ้นอ่านเนาะ ขั้นแรกวิ่งออกมามันถือว่าไง อันนั้นไม่เจ้าวิ่งกับตุ๊กคือนะ
เออ
จ้ะ
ให้แรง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 ท้องไฉนะ
อืม
เออ
อันก็แรงออกแรง
เอ
จ้ะ <chuckles>
้ ย
เขาตายเมื่อถัดตัว ถ้าจังไหนสีแดงไหน ถึงว่าขี้กับขี้ได้เลยมันตึงไหน
ว่าองค์หนึ่งมันก็อยู่ซื่อๆนะปู
เอาอันนั้นว่าเป็นนะ
โอ้
ต้องฟังเหตุการณ์
ต้องฟัง
เออ
ฟังเหตุการณ์แต่ว่าผู้นี้ขึงไทยเหล่านี้
โอ้แต่ย่านหลายปู
เออ
อ๋อขึงไทยเหล่านี้ว่า ใจว่าหาเห็นไปก่อน
<laughs>
ไปแต่งก่อนโมสิกาพะเนาะว่ากาไป ว่ามาว่ากาไปขั้นพอว่าพาไปว่าไป
ครับผม
ปู่ ว่าไปว่ากล้าไปแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปว่าหลักว่ามา เป้าเพราะแต่ว่าเป็นที่เป็นไพ่กับผู้ใด แต่ว่าว่าหกจักที่ไปที่มากก็คือ
อืม
ไปแล้วพ่อ
<laughs>
จักถืออย่างไร
เออ
เออ
ตายวันนี้ว่ายิ่งคัก
เออ
คนละสองบอกสามบอก
อันเดียวตัวฉันตัว
ผมหาเฮงกันไปเป็นปุ่มตี
อ้าปากใช้ขาตัวอ้าปากใช้แบบนี้
ค่ะ
สอน
คือแต่ว่าขออะไร ขออะไรขอจังได้ดอกไม้ว่าไม่เข้า
อื
จ้า
ได้
โอ้
การขอก็ต้องไม่
ลูกหลานบ่ฮู้ปู่
หูจักช้าว่ะ
จ้า
สาธุ
นั่งไปใช้หูจักถือได้ดอกไม้นั้นบ่หนัก หอยใช้หูไปแล้ว ผู้รักคนว่ามีว่าหอยใช้ข้อนะ
อืม
แขนข้อไปข้อแล้วมีนั่งหลัง หอยตั้งแรงตั้งแรง เอาตั้งไว้หอยข้อ ว่าคักว่าไงเนาะ เอาว่าเราแบบข้าวเขาถือให้กินนะ ผู้เสียตั้งขันหาที่จะไม่ขัน แต่ขันหาที่เราแบบข้าว ว่าคักว่าไง
เดี๋ยว
เอาให้เราผัดพอก็อีกสิ
ฮัลโหลได้เลยบ่ปู่15เนี่ย
ฮัลโหลได้เลย ไม่ต้องห่วง
อืม
ห่วงแต่คนไม่มีเงินซื้อนั่นแหละ
โอ้
ตอนนั้นห่วงมาก ห่วงเลย ห่วงพวกใช่หนีว่าท่านเหมือน
โอ้
แต่ว่าพวกใช่หนีว่าท่านเหมือนจะพาไปฮัลโหลเด้อ
โอ้
จ้า
ของเก่ามาก่อน
เออ
เขาชีวะตั้งที่
เออเคลียร์มาก่อน
ชีวะพอมาบอกว่าถอย ก่อนจะฮัลโหล ต้องเอาของเก่ามาก่อน
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าปู่ไม่ถังไม่ถอนหรอของเก่าไม่จ่าย จะเอาของใหม่ได้ยังไง ทางที่ดีใจเขาบอก เราเอาไว้ รับรองว่าไม่ได้ไปจ่ายอีก
อืม
15มีความเสี่ยงไหมพ่อไม่เลยไม่ต้องไม่มีความเสี่ยง มีปัญญาเอาไปเลย
โอ้
เพราะว่า15มันขึ้นเดือน
ครับผม
15มันเครื่องเดือนเนาะปู่
ขั้นที่รอถึงอย่างบ่ได้ เพราะว่ามันว่ามีใจเขา ต้องเอา15มันจังถึงนี้มันตายอยู่จากว่าต้องทำมันมาท่านมันราชาเขาว่า ใจอีหยังเอาว่าท่าน
เอา15นี่จ่ายท่านเนาะปู่
ตายท่านหันตัวเพราะถือว่าสิ้นเดือนเขาก็เอาดอก ตั้งใจกลางเดือนนั่นแหละเอาที่ขามันนะแต่ว่าแบบว่าเด้อ ไม่มีปัญหาหรอก ทำยังไงก็ได้ท่านพอมืออื้อ มืออื้อได้พอมืออื้อมือสำคัญมืออื้อ ให้จังหนาค่าอาหารการกิน
อืม
มันหลายคือกัน
อืม
มืออื้อที่ได้ว่าพ่อมืออื้อที่ผ่ามืออื้อที่ผ่าอะไรคือกัน
อืม
ที่ผ่าอะไรคือกันแล้ว
โอ้มือกันอะไรเจ๊ปู
มื้ออื่นก็คือวันที่9
ที่ผ่าก็ได้เหมือนกันพรุ่งนี้เขามาเมื่ออื่น
เอ้า9เดือน9ด้วยนี่ปู่มื้ออื่นนี่ แม่นบ่
เดือนเก้าไหม
เก้าเดือนเก้า
โอ้9 เดือน9
เอาดูเอาเอง
เขียนเขียนงามนะ เอาไป
นั่นละ
ว่าเขียนได้เห็นปะ
นั่นละ15 บาทก็กินได้คือกัน ถ้า15 บาทกินได้ด้วยแต่ว่ามันเราพ่อใช่หมูใช่กินจักถามเฉพาะ จักถามโตเฉพาะอ๋อ
<laughs>
จักรักถามเฉพาะ เอาจักรักถามเข้าไป เข้ารักถองมันหน่อย มันมาไม่เงินหลายเราจะเอาจักรักถาม เมื่อถึงวันพญานาคเลยคือเมื่อหันทอง เจ็ดถือเจ็ดมือมันนอนพอ พญานาคด้วยหันสามีเจ็ดคือขันนี้ คนอื่นน่ะหนาทอง ข้างในเกี่ยวก็มาไล่เก่าข้างไปฝากไปได้ทุกวันทันค่ะ
อืม
พวงมาลัยเก้าพวงนะ มาอื่นเนอะเฉพาะมาอื่นเนอะพวงมาลัยเก้าพวงพญานาคมีเจ็ดสององค์อยู่นั่น
ครับผม
พญานาคมีเจ็ดสององค์อยู่หั่น
พญานาคมีเจ็ดสององค์
อืม
แล้วก็ พวงมาลัยเก้าพวง
ค่ะ
เดี๋ยวมาก่อน
คือบนไว้
ครับผม
พญานาค ก็จะไปพวงมาลัยเก้าพวง เก้าเจ็ดทองแถวตัว
อืม
อืม
972สิปู
มึงจับไปหรอ เฉพาะพวกนี้นะ
ครับผม
ตับ 15
บ่มักเขียนเอาไหม
อ้าวพ่อ
ว่าคันว่าบ่งามเขียนเอาไหม
เอาเป็นครึ่งเดือน
บ่ล่ะของแม่แตงโม
ได้เดี๋ยวเราได้เดี๋ยวเราได้เดี๋ยวเรา
จ้ะ
อาหาร ใกล้เชื่อใกล้เที่ยง ใกล้เที่ยง
ใกล้เคียง
ประมาณนี้ละ พิจารณาเอา ตั้งทางวัดถือว่าท่านตั้งทางวัดถือว่าท่าน เอาตั้งท่านมาแล้ว
ค่ะปู่อันนี้
จ้าปู่รับขันเลยจ้า
รับ
รับขันอันนี้นะปู
เอาไอ้นางแตงโมเราโตมาเลยเสือ
สวด จ้า
ไอ้
อันนี้สวด
เถิงดวงเหรอ
เสื่อมเดิมหัวข้า
เสริมดวงค่ะ
เสือเถิงดวงให้เขา
จ้า
อันนี้เถิงไม่หนักไม่เถิงไม่หวาน เอาเขารักเหรอลูก
จ้า
อันนี้ยัง
อันนี้นี่ก็ถวายปู่ มนฤดี จันททอง วาสนากระตุดเงินค่ะ
สวดเสริมดวงบ่
บ่ไอ้
อันถวาย
อันนี้ถวาย
ถวายปู่
ถวาย
อันนี้ถวายปัจจุปัจจัย
จ้า
อันกระตุ้นท้องนะคะเนาะ
<laughs>
คือการทำแต่ไม่ได้ยุ่งพอ
เออแม่นทั้งกระตุดทองทั้งเงิน
กระตุ้นต้นกระตุ้นท้องค่ะคือการทำ
แม่นปู่
อันนี้ส่งไม่หนักไม่ส่งไม่หวานนะลูกเด้อเดี๋ยวมากินมาทำห่วงกัน5 บาท 10 บาทดีหมดนะลูกเด้อ หายใจโรคอย่างนี้ เฮงเฮงรวยรวย เราจะรวยไปด้วยกันว่าฉันได้ดีแล้วล่ะดีแล้ว
สาธุ
เอายังดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
หายไม่โชคไม่ลาไม่โชคไม่มาเดี๋ยวจังไรไปไหมพ่อสิพ่อไปไหมเอาพวกมาไล่เก่าพวก
จ้ะ
ไปข้าระวะมาแล้ว
น้ำแดงก่อนมาปู
จ้ะ
ทั้งน้ำแดงหมาหมดไว้แล้ว ต้องได้ไปต้องได้ไปต้องได้ไป ไม่ดี
จำไม่ไปเพราะว่าปูมาเตือนแห้ง
อืมสา
สาธุ
ไปก็ไปซื่อๆติ
อืม
เปล่าเนาะย้านแต่บ่ทันกันเนาะ
โอ้
ดอกไม้ก็ห่อไปอยู่ หั้งอยู่กับตา
ตา กระตาเยี่ยม
อืม
เพราะเฮาก็บ่รู้จักว่ามีหยังแหน่
แม่นที่แรกก็ย่างไปเบิ่งซื่อๆ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ไปพระเพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะเพิ่นก็มีแต่ว่า
เออ เฮาบ่รู้จักว่า
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง มื้ออื่นฮอดเที่ยงนะคะเด้อ มื้ออื่นฮอดเที่ยงค่ะ เป็นแนวทางค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านแม่ครูค่ะกำลังทุบหัว แม่ครูสิเฮ็ดหัวใหม่ค่ะสิทำหัวใหม่เด้อค่ะ ค่ะ ก็ขอบุญขอบคุณค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยังไงก็แตงโมพารวยก็ ขอบุญขอบคุณอีกเทียเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ